อ่ะทีนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ สมมุติว่าคุณจะทำอันเนี้ยนะแบบที่ใช้งานให้จริงเนี่ยถามว่ามันทำได้จริงๆแล้วทำได้กี่แบบลองดูแบบนี้นะ ถามว่าจะขยายความสามารถสิ่งที่โค้ดที่คุณเขียนเมื่อกี้นะครับโค้ดที่คุณเขียนเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วทำให้มันสามารถตอบสนองต่อ การเปิดแพลตฟอร์มของเราเพิ่มเติมมากขึ้น ตอนนี้3อาจจะ4 5 6ในอนาคตถามว่าเราทำได้ด้วยวิธีไหนได้บ้าง อ่ะวิธีที่1ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือวิธีที่เถื่อนสุด เถื่อนที่สุดตอนนี้คุณมีกี่อัน สมมติคุณมี1อันใช่ไหม ผมไม่คิดอะไรเลยนะ ดูนี่นะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากให้คนที่จบไอทีทำแบบนี้นะ อ่ะ อันเนี้ยคุณทำใช่ไหมอันนี้ work กับอะไรครับ work กับ Shopee ถูกป่ะ ดูนะถ้าจะทำให้ได้แค่ความต้องการตรงนั้นนะ คุณทำแบบนี้ คือคุณก็ทำไมครับ Save As เป็นเวอร์ชัน2แล้วก็ Save As เป็นเวอร์ชัน3แล้วทำยังไงครับ เวอร์ชัน2คุณเอาโค้ดไปแก้ไขแล้วทำไง ทำให้มันเป็น Lazada แล้วก็เวอร์ชัน3คุณ เอาไปทำให้มันกลายเป็น TikTok แสดงว่าตอนนี้คุณมี flow อยู่กี่อัน3อัน ทำแบบนี้ได้นะ แต่ทำไมครับ แสดงว่าเมลมา1อันคุณ run กี่ flow 3 flow ถ้าผมสอนคนที่ไม่ใช่ IT ผมก็จะทำเป็นไม่สนใจว่าโอเคได้ เข้าใจไหม คุณรู้ผมสอนคุณแค่ให้คุณรู้ว่าทำได้ แต่อย่าทำ เข้าใจไหม คุณเรียนไอทีนะสำนึกตัวเองว่าคุณเรียนไอที อย่าทำแบบนี้ นะ ถ้าทำอย่าบอกว่าเรียนมาจากผม เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีที่ทำได้คือคุณก็เปิดมาเลย3 flow แล้วก็ไปแก้ไข flow แต่ละอันเข้าใจไหมไปแก้ไข flow แต่ละอันที่เช่น Shopee อะไรเป็น Lazada ไหนเป็น TikTok อันนี้คือวิธีแรก โอเคไหมมีใครคิดจะทำวิธีนี้ไหม แบบที่สอง น่าจะเป็นแบบที่คุณกำลังทำกันอยู่ นะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับคนที่เป็น IT อยู่พอสมควร นะครับ ก็คือแก้ไขโค้ดในส่วนที่เป็น false ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณทำยังไง ทำยังไงครับ คุณดูนะ ถ้าเกิดคุณใช้วิธีนี้นะ ถ้าคุณใช้วิธีนี้นะ copy ทั้งหมดนะ คือ copy ทั้งหมดเลยยาวๆเนี่ยนะ copy ทั้งหมดเลยนะ แล้วเอา มาวาง แบบเนี้ย นะ แล้วคุณแก้ไข นะ แล้วคุณแก้ไข ปัญหาของคุณคือ ดูดีนะ ไอ้ยาวๆคุณเนี่ย บางครั้งมันจะมองไม่เห็นข้อมูลนะ เพราะฉะนั้น วิธีที่ดีที่สุดคืออย่างนี้ครับ คุณจะก๊อปในส่วนที่ก๊อปได้ ส่วนที่ไม่ควรก๊อปคือตัวนี้ครับ ไอ้ที่ผมไฮไลท์คืออะไร ไอ้ที่ไฮไลท์คืออะไรครับ เงื่อนไขใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมขอแบบนี้ ถ้าผมจะทำ ถ้าคุณจะทำ อันนี้ทำไมครับ อาจจะต้องทำเอง คือ ใช้ condition ใช่ไหม อันนี้ condition อะไร ว่าไปเหมือนเดิม สามารถเข้าถึงข้อมูลได้หมด โอเคไหม แล้วส่วนอื่นนะ copy ได้ แต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็น condition อาจจะต้องเริ่มด้วยการทำเองก่อน เข้าใจไหม แล้วตรงนี้ก็ทำไมครับ อันนี้ อย่างเช่น อันนี้อาจจะเป็นอะไร เป็น Lazada Lazada โอเคไหม ส่วนอันนี้ก็ทำไม อาจจะเปิดด้วย condition ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็น condition ของ TikTok นะ เพราะฉะนั้นส่วนอื่นก็ทำไม ก็เหมือนเดิม นะ command อื่นก็ copy มาก็ได้ ค่อยๆทำ เนอะ ถ้าใช้วิธีนี้ก็ โอเค ก็โอเคระดับหนึ่ง ใช่ไหม ซึ่งทุกคนกำลังทำแบบนั้นกันอยู่ นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ กินข้าวเยอะๆ เราก็ทำได้ เรามีแรงก็ทำได้ ลงทุนลงแรงหน่อยนะครับ งั้นเราก็ สู้ต่อไป ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ นะตัวที่เป็น condition อาจจะต้องเซตเองนะ แต่ว่า ถ้าเป็น command อื่นเช่น move merge อะไรพวกนี้คุณก็ copy มาแล้วก็มาวางได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าโค้ดมันก็จะซ้ำกันเยอะเนอะนะครับ แต่ก็ค่อยๆไล่ไปก็น่าจะทำได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ทีนี้คุณสังเกตอะไรไหม ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ นะ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ โอเค ถ้าเป็น BI ผมก็อาจจะไม่ว่าอะไร นะ แต่ถ้าเกิดเป็น IT ผมก็เริ่มจะเคืองนิดนิดนึงแล้ว ถ้าคุณคิดจะทำแบบนี้ คุณรู้สึกไหมว่าคุณทำอะไรซ้ำๆกันเยอะมากเลย ใช่ไหม ซ้ำกันเยอะมากเลยอ่ะ คุณทำแบบนี้ได้ไหม คุณมองออกป่ะ อ่ะ แบบนี้ จริงๆ ไอ้จุดที่เปลี่ยนน่ะมันมีอยู่แค่อย่างเดียวใช่ไหม คุณฟังให้ดีนะ จุดที่เปลี่ยนคุณมีแค่อย่างเดียวเองคือแพลตฟอร์มใช่ป่ะ ทำไมผมถึงบอกว่าจุดที่เปลี่ยนมีเพียงอย่างเดียว เพราะอะไรครับ เพราะนี่ไง ตอนที่คุณเขียนน่ะ คุณเขียนบน Shopee ใช่ไหม แต่ถ้าแพลตฟอร์มเป็น Lazada อ่ะนี่ไอเดียนะ คุณจะเอาไปทำต่อไหม ดูนะครับ ถ้ามันเป็น Lazada หรือ TikTok มันก็คือแค่ตัวแปรอันหนึ่งฟังให้ดีนะ มันคือตัวแปรอันหนึ่ง คุณก็แค่เอามาใช้ที่นี่ใช่ไหม มันคืออะไรครับ มันก็คือตัวแปรอันหนึ่งเอามาใส่ที่แพลตฟอร์มนี้ นึกออกไหม อย่างอื่นมันเหมือนเดิมหมดเลย ถูกป่ะ อย่างอื่นมันเหมือนเดิมหมดเลย ตอนที่คุณดูนะ ตอนที่คุณใส่ move email อ่ะ ผมปรับโค้ดผมนิดนึง ผมปรับแบบนี้ ดูนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรเลย ผม ประกาศตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่าแพลตฟอร์ม แบบนี้นะ อันนี้คือคิดเหมือนคนไอที คิด ผมประกาศตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่าแพลตฟอร์มเป็น no นะ จากนั้นผมใช้เงื่อนไขมาเช็คเฉพาะอันนี้ ถ้ามันเป็น Shopee นี้ผมไม่เขียนให้เต็มนะ ถ้ามันเป็น Shopee เนี่ย ผมให้ตัวแปรนั้นเซตตัวแปรที่ชื่อว่าแพลตฟอร์มเป็น Shopee โอเคนะ ถ้าเป็น Lazada ผมเซตตัวแปรแพลตฟอร์มให้เป็น Lazada นะ ถ้าเป็น TikTok ผมก็เซตตัวแปรแพลตฟอร์มให้เป็น TikTok เพราะฉะนั้นบล็อกนี้ทั้งหมดของผมคือแค่เซตตัวแปร เนี่ยเซตตัวแปรอย่างเดียว ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเซตตัวแปร บล็อกเนี่ยเซตตัวแปรอย่างเดียวนะตัวแปรผมตั้งชื่อว่าแพลตฟอร์มนะ initialize platform เริ่มต้นเป็น no นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีตรงตามเงื่อนไขผมก็เซตให้เป็นตามนั้นนะ Shopee เป็น Lazada หรือเป็น TikTok นะครับหลังจากนั้นทำไงครับ ผมมาเช็คครับว่า ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมันไม่เท่ากับ no ใช่ไหมไม่เท่ากับ no หมายถึงอะไร ถ้ามันไม่เท่ากับ no เพราะตอนแรกมันคือ no ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงกับ Shopee มันจะเปลี่ยนเป็น Shopee เปลี่ยนเป็น Lazada หรือเปลี่ยนเป็น TikTok ถ้ามันไม่เท่ากับ no แสดงว่าที่เหลือคุณทำเหมือนเดิม โค้ดเก่า โอเคไหม งานคุณจะลดลงไป2 ใน 3นี่คือคิดแบบ IT โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็น IT คุณทำแค่แบบที่2แล้วคิดว่ามีแรงทำกินข้าวเยอะๆแล้วทำได้เนี่ยอันนั้นไม่ควรคิดให้ถึงระดับนี้ นะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าทำให้ได้จริงๆผมคิดว่าไอ้แบบนี้น่าจะดี แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาแบบ ที่สุดผมไม่คาดหวังถ้าอยากจะทำได้ก็ดีอันนี้แบบร่างทอง ร่างทอง ระบบจริงคืออย่างนี้ครับ ดูนะ แบบนี้ คุณอยากจะมี คุณมีตัวนี้ใช่ไหม ดูนะ ถ้าใครทำได้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้ก็ ผมก็ทำส่งงานเนี่ยผม ทำแบบนี้ อันนี้ไฟล์ของเราใช่ไหมผมเพิ่มหนึ่งอัน ผมเพิ่มหนึ่งอันนะฟังให้ดีนะครับผมมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งชื่อว่า ผมมีคอลัมน์หนึ่งชื่อว่า my platform ดูนะ ผมมี Shopee ผมมีอะไร Lazada ผมมี TikTok แบบนี้นะผมสร้างเป็น table ไว้ นะผมสร้างเป็น table ไว้ ผมสร้างเป็น table ไว้นะครับ ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะอย่างเช่น ตัวนี้ชื่อว่าแพลตฟอร์ม แต่ความรู้จริงๆตอนนี้คุณน่าจะพอทำได้นะ อยู่มาวันหนึ่งผมบอกว่าผมจะไปเพิ่มอันอื่นผมพิมพ์ตรงนี้ เช่นอะไรดี Facebook ผมเพิ่มที่นี่อย่างเดียวนะ flow ทุกอย่างอัตโนมัติทำให้เองหมด เพราะเวลาทำงานมันจะอ่านที่เนี่ยไปเช็คทีละอัน อันนี้ร่างทองเลย คือคุณอยากจะเพิ่มอะไรแค่เพิ่มตรงนี้อย่างเดียว ทุกอย่างทำให้หมดอัตโนมัติ เพราะมันคือตัวแปร วน loop ไปเช็คเลยครับ ทุกอย่างวน loop ไปเช็ค แต่ว่าผมไม่คาดหวังว่าคุณจะทำได้ขนาดนั้น แต่ถ้าทำได้ก็ดี โอเคไหม ถ้าอันนี้สุดๆแล้วล่ะ คืออีกนิดนึงก็ อีกนิดนึงคือคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอะพิมพ์อย่างเดียว อยากจะได้อะไรเพิ่มก็ใส่ ทุกอย่าง auto หมด เนาะ คือคุณจะอ่านค่าพวกเนี้ยไป แล้วก็ไปเช็คเป็นเงื่อนไข ไปเปรียบเทียบ วน loop จนจบทุกอัน นะอันนี้คือ โปรเจกต์จริง ตรงนี้ดูอีกทีไหม ดูอีกทีไหม อันนี้คือใช้เรื่องของตัวแปรนะเราเรียนเรื่องตัวแปรมาใช่ไหม ประเด็นคือมา set up ตัวแปรอย่างเดียว ดูนะครับ set up ตัวแปรอย่างเดียวนะ อันเนี้ยพอจะทำได้นะ แต่เวลาที่คุณมาทำข้างล่างใช่ไหม create file ก็ทำไมครับ แทนที่จะเป็นโฟลเดอร์คุณก็เอาแพลตฟอร์มตัวแปรแพลตฟอร์มมาใส่ใช่ป่ะ แล้วก็วันที่นี่ไงแพลตฟอร์มไม่ได้ fix อะไรสักอย่าง ตัวแปรมาใส่ ถ้า Shopee ก็ Shopee Lazada ก็ Lazada TikTok ก็ TikTok นะครับ Move เหรอ Move ก็มีปัญหานี่ คุณก็ move ไปที่แพลตฟอร์ม แต่ว่า บน Outlook จะต้องมีโฟลเดอร์นี้อยู่ก่อนนะ อันนี้ข้อจำกัดของ Outlook คือโฟลเดอร์ ต้องมีอยู่ก่อน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเลือก นี่ไง ใช้แพลตฟอร์ม ใช่ไหม Add ใช่ไหม add ก็ คราวนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ fix ไว้ตัวแพลตฟอร์ม คุณก็ใช้ตัวแปรมาใส่ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆ คือเรื่องของตัวแปร เรื่องเดียว นะ ซึ่ง IT เรียนตั้งแต่ programming ตัวแรก